ไปครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราพาลูกค้าไปดูรถกัน นะวันนี้ลูกค้าอยากมาดู X Series นะฮะ โอ้โห รถมาลงใหม่ ท้าย มิว เอฟ เพียบเลย <laughs> เดี๋ยวหาก่อนเมื่อเช้าเห็นอยู่แวบๆมาลงอยู่ นี่ครับเดี๋ยวข้างในนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าตัวที่จองเป็นสีขาวเนาะพอดีรถตัวอย่างเป็นสีดำนะครับคือถ้าเป็นสีที่มันคาดแดงแบบนี้รถเราต่อให้เป็นสีขาวมันก็คาดแดงแบบนี้นะครับต่างแค่สีพื้นเฉยๆ พี่หน่อย เดี๋ยวขอลูกค้าดูรถแป๊บหนึ่งเด้อพี่หน่อยฝากระโปรงปิดได้ไหม
ได้ได้
ได้อยู่เนาะ ภายในจะเป็นเบาะหนังหมดนะครับ เบาะหนังมีกล้องถอยกดปุ่มสตาร์ทนะครับแล้วก็ หุ้มหนังคอนโซลแล้วก็ข้างในสีดำ
โอ้นี่มันเป็นเกียร์ออโต้
อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ใช่ครับต่างแค่คันเกียร์อย่างเดียว เปิดดูได้เลยครับ ข้างหลังก็ มีแอร์แถวหลัง นะครับถ้ารุ่นนี้จะมีแอร์แถวหลังแล้วครับ เครื่องพันเก้าครับ เสียงเครื่องก็จะเงียบๆไม่ดังมาก
ว่าเครื่องลูกก็เก่า เออเครื่องลูกเก่า เออที่ลูกเก่า
เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้าหก เกียร์ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับ
ต้องไปแต่งเข้าไปได้แบบนี้ได้เลย
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงให้ดูลายสติกเกอร์นิดนึงครับ นี่ครับ สติกเกอร์ก็จะเป็นลายคาด อันนี้จะเป็นไฟ daylight ไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในหลอดเดียว นะครับ ล้อแม็กขอบสิบแปดครับยางบิดโตน ถ้าสีขาวมันก็จะออกโทนสว่างเหมือนรถตัวมิวเอ็กซ์ครับลูกค้ามันเดี๋ยวนี้มันจะไม่ใช่ขาวแบบ ไม่ใช่มุกสีเหลืองมุกมันจะออกใสๆแล้วตอนนี้ แล้วก็มีตรงนี้มาครับพ่อ ตัว roll bar มันข้างหลัง กล้องมองถอยหลัง ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี
พันสองนี่ก็สูงสูงยังสิ
สูงเนี่ยแบบนี้เลยครับพ่อ
ที่แล้ว
ก็สูงกับท่านนี่แหละ
ขึ้นอยู่ละ
ภายในมันก็เป็นหนังหมดครับดูแลง่าย
แล้วนี่ละก็
ตัวมันเป็นสีขาว
แล้วยิ่งถ้าเอาสีขาวด้วย <laughs> ดูแลง่ายกว่าสีดำแน่นอนครับ
สีดำกับสีขาวนี่ต่างกันจังหมื่น
เจ็ดพันครับสีขาวแพงกว่าเจ็ดพัน
ก็บอกว่าเอาสีดำเมียบ่เอาเลย เมียบ่บ่บ่เอาสีดำเลย
<laughs> เลี้ยงไก่ไหมครับที่บ้านเอาไม่ได้เลี้ยงดีแล้วครับเพราะถ้าเลี้ยงไก่นี่ลดลายหมดเลยครับ
นี่ รุ่นเก่าเนาะ แล้วมันก็ต่ำเลย
อ๋ออันนั้นตัวต่ำครับผม
รถรุ่นใหญ่ด้วย รถไฟ
เอาฟิล์มเบอร์อะไรเหรอ
ก็ถ้าสมมุติว่า
เอาหกสิบเอาพันบ่
หกสิบมันจะบ่
ถ้าถ้าถ้าเน้นขับตอนคือง่ายๆหน่อยก็รอบพันหกสิบแล้วก็บานหน้าใช้สี่สิบ
ตัวไหนที่เอาหกสิบเหมือนกัน
เออหกสิบมาเพียงกว่าสิคือรถเอาถูก
เอาเอาถูกแปดสิบเลยเหรอ เอาเอาสี่สิบข้างหน้าเอารอบพันหกสิบ
ข้างหน้าสี่สิบหกสิบเลย
ครับได้ครับ พอดีรถเพิ่งมาลงเมื่อเช้าเขากำลังเช็คตรวจสอบ
นี่รถรถที่ไหนถึงมาเอาขึ้นไหนใส่สไลด์ไปลง
อยู่ที่ไหนครับจักราช
จากหลายครับอยู่ที่คน
หินโคนอ๋อใกล้ๆครับครับ
ตัวรถเราที่ไหน นี่ใส่สไลด์ไปตรงนี้มาเอา
เพิ่นเอาไปส่งกันได้ เขาสิมาเอา
เดี๋ยวค่อยว่ากันไหมครับ
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ได้ใส่สไลด์ไปส่งก็ได้ครับปลอดภัยดี
มันยากที่แบบเพราะว่ากับพยศผมมาเลย
ก็ดูแหละข้างหน้าไปเจอไปนอกว่าไง
คิดว่าจะได้ไปเร็วๆนี้ไหมครับ
ครับ เดิน
อ๋อ
เดินเรื่องไปไม่ได้
อ๋อ
รอแค่บิน
อ๋อเหรอครับ
ครับรอบิน
แพงไหมครับตั๋ว
รวมเบ็ดเสร็จประมาณเสียน
เท่าไหร่นะฮะ
แสนหนึ่ง
โอ้
ประมาณแสน
มันแพงตรงไหนครับลูกค้า กรมแรงงานอะไรอย่างนี้ไหมครับ
แพงน้ำตาย
อะไร
น้ำตายแค่น้ำนี่ละ
แต่ก่อนผมไปสองแสนสาม
<laughs> เนี่ยโอ
นี่มั้นลดลงมา สองแสนสามเดี๋ยว
อ๋อพ่อก็เคยไปเหมือนกัน
ครับไปสองเที่ยวเที่ยวหนึ่งสองแสนสาม
อ๋อแสดงว่าแบบเขาต่อต่อต่อกันมาอย่างเงี้ยนะครับ
ที่นี่กรมแรงงานเขาเขากรมแรงงานกันเลย
ครับ
แต่ก่อนมันไอ้ไต้หวันเขาเรียกสัญญาเสียเปรียบคนไทย
ครับ
ค่าเขาค่าหอพักค่าเอเย่นค่าล่ามไม่ได้เสีย
อ๋อ
ทุกวันนี่เขาหักเอา
เสียหมด
รายเดือน
ครับ
มันก็เลยถูกลงมา
ได้ครับผม ครับ
ผมเป็น เอฟ ซี ที่อยู่
ใช่ไหม <laughs> ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ารถมาเดี๋ยวผมแจ้งลูกค้าอีกทีนึง แต่ว่าถ้าสมมุติลูกค้าไม่อยู่ก็เดี๋ยวให้พ่อมารับแทนเนาะก็ยังไงเดี๋ยวคุยกันเรื่อยๆอีกทีนึงก็ได้ครับผม นะครับ
ครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ครับคุณผู้ชม ก็ลูกค้าจองนะฮะ ลูกค้าจองแล้ว ก็คือจองเป็นตัว X Series ตัวนี้นะครับ จองเป็น X Series ตัวนี้ แล้วก็สีที่จองเนี่ยจะเป็นขาวมุกนะครับ แต่ เกียร์ลูกค้าขอเป็นเกียร์ธรรมดา นะครับ ลูกค้าขอเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็นี่ ดูภายในครับ ความงดงามของเขา หุ้มหนังด้ายแดง เบาะครับ หุ้มหนังด้ายแดง พวงมาลัยหุ้มหนังด้ายแดง คอนโซลหุ้มหนังด้ายแดง <laughs> นะต้องบอกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของ X Series นะฮะ คล้ายๆเหมือนถ้าเป็นรถตัว Limited ก็จะแบบมีอะไรที่ไม่เหมือนรุ่นอื่น X Series ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ แต่ไม่ใช่ Limited นะครับ เป็นตัวที่เป็น choice ให้เลือกสำหรับคนที่ชอบแต่ง แล้วก็ระบบแอร์นะฮะ นี่มีแถวด้านหลังมาให้ ช่องเสียบไฟ ยู เอส บี มีมาให้นะฮะ นี่เพดานสีดำหมดนะครับ แล้วก็ สเกิร์ตรอบคัน นะครับ สเกิร์ตรอบคันรุ่นนี้มีมาให้เรียบร้อย นี่ด้านหน้า กระจังหน้าดำแดง ดำแดงนะ อย่าดูผิดนะฮะ บางคนแบบอยากได้กระจัง X Series ไปดูไปสั่งของตัว V-Cross นะมันเป็นโคมดำ แต่อันนี้เป็นดำเงานะครับ ต่างกันนะ ต่างกัน นะฮะ นี่ สวยงามนะฮะ สวยงามบอกเลย ถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบในสไตล์รถสวยสไตล์สปอร์ตแล้วไม่อยากแต่งเพิ่ม นะครับ แนะนำ X Series นะครับ จบจบไป โอเคครับผม คุณผู้ชมก็เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าละกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ